ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ร้าน Richman Shop นะ ปรับราคาใหม่นะครับ ถูกลงกว่าเดิมเยอะเลย ลดลงมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ โปรนี้ซื้อกี่ครั้งก็ได้นะครับ แถมจุกๆเลย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท ได้ ห้าพันห้าสิบหก ยู ซี แถมไปเลยนะครับ สี่ร้อย ยู ซี ใครที่เติมผ่านเว็บเป็นน่ะ เข้าไปเติมที่เว็บ เอ่อ richman shop dot com นะ ราคาจะถูกลงกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนใครที่เติมไม่เป็นน่ะ ก็ให้เราแอดไลน์ไปที่ แอท richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว เฮ้ย สวย ตามเลย เติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จับไม่ได้ เฮ้ย โอเค ตามไม่ทันน่ะ ตามไปเก็บงานเลยดีกว่า หน้าเราเหมือนจะมีสองคนนะ นี่ไง เรียบร้อย เสียงปืน อุ๊ย เหมือนจะไม่มีปืนนะ น่าจะเป็นหน้าไม้อ่ะ เฮ้ย มีกระสุนพอดีเลย มีเสียงเท้าอยู่รอบนอกนะครับ เนี่ย โอเค เนี่ย เหมือนจะอยู่รอบนอกเลย อืม อยู่ไหนอะ นิ่งไปละ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย หน้าเรา เอาหลังก่อน โอเค เรียบร้อย ซ้ำเลย เวลาเล่นอยู่โหมดเนี้ย ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านบนน่ะ ยิงใครได้อะผมแนะนำให้เราคิวเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นคะแนน เค ดี นะ เล่นโหมดเนี้ย เก็บ เค ดี ได้ง่ายมากเลยนะครับ สังเกตซีซั่นเนี้ย คน เค ดี สูงเยอะเลย มีเสียงปืนอยู่หน้าเรา ใกล้ๆเลย น่าจะอยู่ด้านในอ่ะ นี่ไง เสียงเท้า ทางซ้ายนะ เจอละ เหมือนจะไม่ใช่ตัวเนี้ย ตัวที่เราได้ยินเสียงเท้าอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ไม่น่าใช่ละ เพราะว่ามีเสียงเท้าทางซ้ายอยู่นะ นี่ไง เราอ้อมไปดีกว่า ตัวเนี้ย ตัวที่ยิง เอ เค อ่ะ อยู่ด้านในนะ ใกล้เลย ผมว่าเราไปเล่นด้านในดีกว่า อยู่ด้านในปลอดภัยกว่าเยอะเลย ถ้าเกิดว่าเล่นรอบนอกเนี่ย มีโอกาสโดนแจมสูงนะ แล้วก็บนเขาขอบเมืองอ่ะ ชอบมีคนมาซุ่มอยู่นะ มีเสียงเท้า อยู่ด้านใน เหมือนว่าจะมีคนเดียวนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าปีนเข้าไปอ่ะ ผมว่าโดนยิงแน่เลย เราอ้อมไปเข้าตรงประตูดีกว่า เสียงเท้าเงียบไปแล้วอ่ะ รอฟังเสียงเท้าก่อนนะ ผมว่าเขาดักอยู่แน่เลย เฮ้ยนี่ไง อยู่ด้านบนแน่เลย ลองใช้ระเบิดเช็คดูนะครับ ผมว่าชัวร์ละ เขาน่าจะดักอยู่ตรงขอบบันไดแน่เลย ไป อ้อมไปดีกว่า เฮ้ย เรียบร้อย เสียงเท้า เฮ้ย นี่ไง ไป ตามไปเก็บงานเลย เฮ้ย หน้าเรา สวย มีเสียงเท้าด้านนอกนะครับ เหมือนว่าจะสองคนเลย นี่ไงมาละ เรารอเล่นอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้เราได้เปรียบนะ ถ้าออกไปโดนลุมแน่เลย นิ่งไว้ นิ่งไว้ ฟังเสียงเท้าแล้วก็รอจังหวะนะครับ เอาเงียบเฉยเลย ยังไง มาไหม เร็ว เพื่อนจะตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว อยู่สองคนนะ ไม่กล้าเข้ามาเหรอ มาเลย เราอยู่คนเดียว โห ไม่เข้ามาเราก็ไม่ออกไปหรอก ออกไปก็โดนดักยิงฟรีนะครับ อยู่กันตั้งสองคนน่ะ เนี่ยขยับแล้วไม่ยอมมา เฮ้ยมาละ ใกล้ละ หน้าเรา เฮ้ยวาร์ป โอ้โห สวย เรียบร้อย ขวามา เฮ้ย จะลงละ ซ้ำก่อนเลย โอเค ท่านแน่ ไม่ทันหรอกไปแล้ว มีคนปะ อืม ดูแล้วไม่น่ามีอ่ะ โอเค แวะขายของแป๊บหนึ่งนะครับ เมนูใหม่จาก MOS BURGER นะครับ Beef and Beef Burger นะ เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ แต่ว่าในหนึ่งชิ้นเนี่ย จะมีเนื้อสองแบบนะ เนื้อแบบแรกเนี่ยเป็นเนื้อปาร์ตี้สูตรดั้งเดิมชิ้นหนา แล้วก็เนื้อแบบที่สองเนี่ย เป็นเนื้อ ยู เอส Slice นะครับ ผัดซอสยากินิกุนะ ราคาปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นนี้หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ สั่งซื้อได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ Lineman Grabfood แล้วก็ Robinhood นะ มีเสียงปืนสไนยิงมานะ บนเนินหน้าเราแน่เลย อืม ไม่เห็นนะครับ เฮ้ย ต้นไม้บังอะ ลงละ มา โอ้โห เสียดาย ไม่น็อกอ่ะ พลาดละ ประเด็นคือถ้าเกิดว่าวงหนีอ่ะ ผมน่าจะเข้าวงยากนะครับ เขาน่าจะดักผมแน่เลย เฮ้ย ทางซ้าย มีคนวิ่งอ้อมมา ไม่รู้ว่าอ้อมมายิงผมหรือเปล่าอ่ะ รอดูวงต่อไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าวงหนีอ่ะ ทางซ้ายน่าจะวิ่งได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันมีเนินบังอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งขวาเนี่ย น่าจะโล่งนะ ไม่น่ารอดอ่ะ เปลี่ยนละ บีบไปทางซ้าย วิ่งอ้อมซ้ายไปนะครับ ตัวที่วิ่งมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าไปไหนละ ไปเถอะไป ตัวซ้ายน่าจะไปแล้วนะครับ สงสัยจะไม่ได้วิ่งอ้อมมายิงผมนะครับ ผมก็กลัวไปเองอ่ะ ผมว่าเราไปเล่นบ้านในวงดีกว่าไป เพื่อความปลอดภัยนะ ทางซ้ายเหมือนจะเห็นคนเลย นี่ไง ยิงไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันโล่งนะ ถ้าเกิดว่าวงหนีอ่ะ ผมว่ามันจะเข้าวงไม่ได้อ่ะ ยากนะ เราไปหาพื้นที่เล่นด้านในก่อนดีกว่านะครับ บ้านหน้าเราเนี่ยน่าจะเล่นได้นะ สวยเลย มีเนินต่ำให้เล่นด้วยอ่ะ เสียงปืนอยู่ใกล้เลย น่าจะบนเนินนะ เฮ้ย นี่ไง รอนะ สวย โอ้โห ซ้ำไม่ทัน มีเสียงปืนทางซ้ายนะครับ ผมว่าเราขยับไปซ้ายดีกว่า ปั๊มน้ำก่อน เตรียมตัวบวกนะ วงบีบไปตรงบ้านน่ะ โอ้โห เหมือนจะบีบไปหาเขาเลย ไป อ้าว เหลือคนเดียวละ ผมว่าอยู่ทางซ้ายแน่นอน รอดูวงต่อไปก่อนนะครับ ตั้งโล่ก่อน เล่นตรงนี้แหละ สวยเลย โอ้โห วง เหมือนซื้ออะ ต้องเสี่ยงไปชิดบ้านนะครับ วางสโมกก่อนนะ เราขยับไปเล่นตรงก้อนหินทางซ้ายก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินไปตรงบ้านที่มันพังอ่ะ ด้านหน้าเรา ไป เฮ้ยระเบิด ใกล้เลย เสียงปืนหน้าเรา นี่ไง ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
We're the best.